อ่าคนเฮาต้องอาศัยทั้งยาสองอย่าง อริยทรัพย์ภายนอกอริยทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอกคือหยังคือปัจจัยสี่ นะฟังดีๆทรัพย์ภายนอกคือปัจจัยสี่ ทรัพย์ภายในเนี่ย ก็คือบุญ บุญกุศลที่เราได้ทำมานั่นแหละ บุญนี่ก็เกิดจากทรัพย์ภายนอกถ้าไม่มีปัจจัยสี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เป็นบุญเรียกว่า อามิส ถ้าเทียบมาอีกให้ฟังง่ายๆก็คือกันกับน้ำมัน น้ำมันหล่อเลี้ยงรถคือเรารับประทานอาหารนี่เนี่ยเทียบมาง่ายๆให้ฟังนี่นะ นี่แหละที่ว่าเราให้มันมีสองอย่าง เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยอย่าลืม ให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราเป็นพระไตรสรณคม พระไตรสรณคมนี่ก็แปลว่าไตรก็แปลว่าสาม เมืองเฮานี่ก็มีสามเด้ ชาติศาสนามหากษัตริย์นี่ก็สาม ไตรนี่ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็สามเนี่ย เออเราคิดง่ายๆดิเราอย่าไปคิดทางอื่นนะ อย่างร่างกายของเรานี่เลขสี่นี่นี่เลขสี่ อันนี้ก็เลขสี่นี่ก็เลขศูนย์นะ วันนี้ ถ้าสี่สี่ศูนย์เนี่ย เทียบมาห้าหาเฮา คือก็คือกับธาตุสี่ เอ่อดินน้ำไฟลมเฮาอาศัยตัวนี้เป็นหลัก เฮาบ่เฮาบ่มีสามนี่ดินน้ำไฟลมนี่ครบสี่เนี่ย คันอาการสามสิบสองเนี่ย เอาไล่ ตั้งแต่ตั้งแต่ผมเฮาลงไปเรียกว่าสามสิบสองแต่บ่เอาสามสิบสอง เอาสี่ เอาสี่หลัก
เสียงดังมาก
สี่หลักด้วย
เสียงบ่ดังมาก
รวยที่สุดเลยนะ หลวงตาไม่ฝันอะไรครั้งนี้ฝันเห็นไก่สองตัว ไก่เลยมันจะมันมันตีกันเลย มันก็เลยจับหัวมันลงเลยจับทั้งสองหัวดิ
ใกล้ตีกันจับทั้งสองหัว
จับสองหัว
เอ๊ะมันก็เป็นเก่าตี
เอ้าอย่าเพิ่งไปตีมันจะบ่ถือ
เอาวะ
จับหัวสองหัวเนี่ยอืม นี่นี่แม่เพิ่น แม่แก้วเลขสองหาได้สามแสน เฮาบ่ได้บ่เฮา บ่ได้
บุญบ่เลิกเทิงค่ะปู่
เลขสองหาได้สามแสน
เอออาสรุปเนาะ
งวดใด
เอาพระแก้วมาถวายปู่วัน
เลขสองห้า
ค่ะ
ที่สามสิบ
ค่ะ
ปู่นี่ให้สี่สอง
อ่ะ เอาเด่นดีๆเด้อเด้อ
ปู่ตาจับบ้านให้สองหา
อ่ะ
ค่ะ
ซื้อข้างล่างข้างบน
เด่นเด่นดีๆเด่นดีๆ
ค่ะ เอาที่เจ้าว่านั่นสิ
อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่หยังดอกพากันถือเลยหน่อย
อย่าเว้าอย่าเว้า ออกไปทางนอกจัง
เออน้องแค่ตัวนี้ อ่ะอีนั่งหน่อย มึงเอาสาม อ่ะผู้นี้เอาสองผู้นี้เอาหนึ่งอ่ะเบิดหรือเปล่าอ้าว
อ่า อ่า
นะ
เจ๊แดงได้สอง
อ้าวเจ้าเอาผู้เดียวนะเบิดละ เจ้าก็
สามได้หมดได้สาม
เออ อืม
โอ้ยสิกินอยู่ดอก
อันนั้น
เจ็ดสิบเก้าเอาหนึ่ง
นี่ล่ะเฮาเฮ็ดนะเด้อ มาก็ไปหนองแค่มาเด้อ
มากับน้าบ้านบงกับอันน้านะคะ
เออเออ เออ นั่นล่ะตั้งใจล่ะเอ้ยเฮาเฮ็ดในโลกนี้ก็พยายามทำแต่ความดีล่ะอย่าไปทำความบ่ดี เฮาทำความดีของเฮานี่โอ้ยหลวงพ่อรับเลย เฮาทำเฮาคิดเบิ่งสมบัติได้หลายเฮาในโลกนี่ น่าสงสารเวลาเฮากลับ เศรษฐีผู้นึงมีบ้านอยู่สิบเอ็ดชั้นในเมืองกรุงเทพ เราบ่ได้หยังไปนำเลย เงินอยู่ในธนาคารหลาย บ้านนี้เราเสียดายตั้งแต่ยังมีชีวิตหมู่เพิ่นแนะนำให้ไปทำบุญกฐินประปาบ่เฮ็ด เพิ่นทำบุญให้ทานก็บ่เฮ็ดจักเที่ย บัดบัดนี้เราตายยังแต่เมีย เมียสิเฮ็ดบุญให้ก็บ่ได้รับ เพราะว่าตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่คนบ่ได้สนใจ
ของที่สูง
อืมให้เข้าใจแน่ดิ
สูงไป
เมื่อเขาตายไปแล้วสิคิดว่าเขาได้รับบ่ได้รับเพราะว่าจิตเขาบ่น้อมมาทางนี้เด้ แต่จิตเขาน้อมมาทางบุญทางกุศลเฮานั่นอืมได้รับ วิวิสุทธิกรรมก็บังไว้อยู่ เฮาเฮ็ดบุญหยังนี่ล่ะเด้ทุกคน ขั้นคนไปฆ่าตัวตายเฮาเด้อล่ะ อานิสงส์น่ะมันบ่ได้รับง่าย กองบุญที่เฮาเฮ็ดไปก็เฮ็ดไปตามประเพณีเฮาซื่อๆเพื่อได้คิดว่าบุญนั่นสิซอยคนผู้นั้นบ่ได้เด้ เอ้ยพากันเข้าใจเราต้องทำเอาตั้งแต่พวกเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย บุญนั้นยังจะเป็นที่พึ่งของเฮาเด้ลูกหลานทุกคนเป็นงานกันเด้ อย่าไปคิดว่าสิได้เบิดทั่วถึงกันเป็นไปบ่ได้เด้กรรมเด้ เฮาต้องคิดจังซั่นเด้ อืมอย่าไปคิดว่าอืม
ว่า
ยังไงก็คือสิได้เบิดตีไปบ่ได้
ดีหมด
เอ้ยยังมีบ้านบงน้ำมันก็ดี เห็นบ่ยังพอเฮาเสียไปเห็นบ่ยังพอค่ำยังไง เอ้ยพี่น้องท่านบงก็ดี ให้คิดนั่น นี่แหละการทำบุญนี่ทำเป็นที่พึ่งของเฮาล่ะ เห็นได้ ถามถามผู้นามสกุลแนวนี้ไหมได้มาจะใส่น่ะ
หนองคาย
เออฮะ
หนองคาย
อ่ะที่จังทั้งผีหลายนะนามสกุลทั้งบ้าน
หลาย
น้องแบงบ้านนะ
หลาย
ค่ะอยู่ทางอัน
อ่านามสกุลผู้นี้นะของใคร
ทาบอค่ะอยู่ทาบอ
อืม
อยู่ทาบอค่ะ บันเดือบันเซียน
อืม บอก
พอเพิ่นมาแตะพุ่น
อืม
<laughs> แนวหนองคาย
ของแผ้ว
มาบ่มาจำศีลจำวัดตะเกือเนี่ยแหละนอนอยู่วัดนี่แหละ
มาทำไม
ค่ะ
อืมอะไร
มาทำไมกิน
นี่แหละบอกมาจำศีลตะเทียเนี่ยมานอนวัดนี่แม่
อืม ที่มาอยู่ดอกคือ
อ่า
เป็นห่วงมาโหลดเด้
ไปแล้ว
มาสวดมนต์ใบพระ
จักมือ
ไปนอนวัดอยู่บ่ล่ะทั้งฝุ่นแม่ เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์บ่
โอ้ซ้
ส่วนมากก็ไปวัดป่าอยู่บ้านค่ะ
โอ
วัดป่าพุทธรักษาอยู่บ้านค่ะ
้ เอออืม
มีครูบาอาจารย์อยู่ เพิ่นก็ถือเคร่งครัดอยู่
อืม เอาเป็นยังไงล่ะเออให้รักษาเด้อ เลขหาเฮาก็ดีดีเลขหา เลขหา ไม่ลืมได้เขียนให้ถือก็ได้เหรอฮะ ใช่เลยเขียนให้ถือก็ได้หั่นจำมาได้
ำมันบ่ปู
ถือก็ได้
ค่ะ
ไก่สองตัว ที่กันละกำได้แต่หัวมันจังซี่
อืม
กำหัวมันทั้งทั้งสองพอดี กติกรรมแต่ตัวเดียวมันก็สิตีกันแล้วกำออกจ้ะ จังเท่านี่แหละกำออก กำทั้งสองมันสิสิตีกันนะนั่นน่ะ ง่ายๆง่ายๆ
มืดตึ๊บ เอ้าเงียบอยู่ ตีเป็นตัวให้อยู่คิดตีสั่นตีว่าถือ
เออเอ้ากำหัวออกกำหัวออกเด้ เออพิจารณาซะ เมื่อบุญกฐินวันที่ยี่สิบเก้าเด้อล่ะเด้อยี่สิบเก้า สามสิบตุลา
ตุลา
ยี่สิบเก้าเนี่ยวันที่สามสิบตุลา เออเป็นเจ้าภาพนำกันเบิด
โบสถ์ปูกระเบื้องแล้วหมดแล้วบ่ปู่
สาธุค่ะ
โบสถ์ปูกระเบื้องแล้วหมดแล้วบ่
เอียง
เออเนี่ยเวลาทั้งไหนกัน ยังแต่สิบานเนี่ยเด้เขามาขัดหินให้เยอะน่ะ หินนั่นราคา ตารางเมตรละสามร้อยเขามาขัดหินอ่อน
อ๋อ
เห็นยังเห็นมาเลยอยู่นั่น
ฮัลโหล
อืมตารางเมตรละสามร้อย
นั่นแหละพิจารณาดีๆล่ะบุญพวกเฮามันมีดอกเฮ็ดดีๆแต่บ่แม่นว่าบ่มีบุญบุญพวกเฮามีอยู่
ใต้อันไหน ป้าอยู่วัดอยู่มื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงจั่งโทรคุยกัน
เฮ็ดไป ฮะ มันมีสี่เนี่ยอืม นี่สี่วัดสี่วัดสี่วัดสี่อาจารย์ เอ่อบัดนี้มันก็สี่เนี่ยก็มีไม่ถืออยู่วัดเดียวหั่นนะ นั่นน่ะที่ว่าอยู่หั่นบ่จับมาใส่กัน ไม่ถือวัดเดียว
ค่ะ
คือเลขหนึ่งนี่มีมีถือบ่มันถือสี่ดิ
อืม
ท่านน่ะ เอ่อไปหลายๆคือกันน่ะ มันถืออยู่แค่ สี่อาจารย์นะ มาถืออยู่หนึ่งเด้อ อืมสิเป็นหนึ่งสองสี่ก็ได้
สาธุ
นี่เด้อ
สาธุ
อ่ะมาสบายละที่พี่
เอาไว้
อืม
ถวายเลยเด้
ซ่องบ่มี
ถวายเลยไปใส่กระดาษไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวละเด้อทุกคนเด้อ
ถวายไปแล้วเมื่อก่อน
ไปละครับรถ อ่าเป็นไงผู้อยู่นอกเป็นไงล่ะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะท่านผู้ชมปูกระบอกปริศนาไปแล้ว
โอ้ย จัก คือบ่คือจักสิกลับบ่บ่กลับค่ะปู่บ่ได้เฮ็ด
แปลเอานะฮะ
อืมบ่
งาน
บ่
นี่เดี๋ยวไปคุย
อัน
อืม
จังไดล่ะอยู่จังไดล่ะ
ไปจดใส่กระดาษ
เออ
สบายใจ
เอ๊ะนั่งหน่อยไปทางไหนล่ะ
สบายใจ
เดี๋ยว
ลูกสาวหรือไหน เออ
อืมไปจดใส่กระดาษดิ
เออไม่หยังล่ะไม่หยัง
เนี่ย มาหาซ่องบ่เห็นค่ะ
เอ้ยเพิ่นว่าค่าอาหารเพิ่นว่า
เอา
ค่ะ
มีซ่องบ่
อันนู้น คนละคนกู
เออซ่องมาให้แน่ซ่องเป่าหั่นมีบ่
หาซ่องเมื่อกี้บ่เห็น
ปีห้องกับ
ทำแต่บุญไว้แล้ว
ปีห้องกับนี้
ทำแต่บุญไว้
ที่ไปใส่อีกเจ๊แดง
ลองตัวเอง
นะ
อ๋อ
ไป
ที่พา
เป็นยัง
วัด
กันไปใส่อีก
ไปวัดภูสวัยค่ะ ไปฟังเทศน์คือกันค่ะเพิ่นเทศน์ดีดี
อืม อืมอืม นี่เอาหาเอาหาเอาหาเด้อ
เออเอา
อันนี้เพิ่นเสียทุง
<laughs>
เอาบุญค่ะ
เอามา
อืมอืมหาเอาหาเอา บุญญาวาสนา
เอาเฮ็ดหยังที่เขียนหยัง
อ่ะบ่มีซ่องบ่เอายกยกใส่เลยยกเอาวางใส่นี่นี่เอา
อืม
เอาแม่นน้ำมือแหละเออโอ้ เงินสามนี่มีแต่เด้อให้กลับคืนเด้อ ให้วาสนาบารมี อ่ะให้โชคกลับคืน นี่แหละอยู่ในนี่สอง
ใช้อุโศกเลยนะ
เอาเดี๋ยวย่อมือ
มึง
เออ
ใส่หัวเด้อ
นี่ตัวนี้เห็นบ่นี่
เอาเอาสอง
นั่น
อืม ขึ้นเมีย
แปดสามหกแปดสาม
อืม
หกแปดสามบ่
มีเท่านั้นล่ะพักกันดีๆเด้อมีเท่านั้นล่ะ
นี่เท่านั้นล่ะนั่น
อืมไปโชคดีโชคดี โอ้ ไอ้ก็น้ำมนต์ว่าติ
อืมอยากให้ปู่พดพดน้ำมนต์ให้ผูกแขนให้
เออ
เพราะแต่รถส้นนี่บ่ทันได้ผูกแขนบ่ทันยังมาสิตั้งใจมาให้ปู่ผูก
อันนี้เท่าไหร่เด้อ
ถือน้ำ ถือน้ำในมือ
แค่ไปเก็บดอกไม้มาไป
เงินเพิ่น
สองสี่
ฮะ
หนึ่งสองสี่
จ้า
ค่ะท่านผู้ชม
เงิน
เอาเงินไปถวายเพิ่นเพิ่นเลยเอา
เงินกันหนึ่ง
เอานี่มาเบิ่งด้วยหนู
เอาโซ่ขึ้นให้ท่านว่า
คือกันบ่นี่
เพิ่นว่าเงินอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่า
เป็นไห้
ค่ะ
คือกันบ่
คือกันคือกัน ตัวเดียวกันเลย
บ่
นี่ล่ะคุณข้างหน่อย
แต่เลขผู้น้อยมันสิขึ้นสิลงโตนึงเนาะ
นี่ค่ะ นี่ เอาไปเพิ่มแม่
โอ้เลขเก้าสองเด้อ คุณว่านะ
อย่าไปว่าใกล้เพิ่นไหล
ปูคุณว่านะ
อย่าเสียงดัง
เอารถส้นข่อยทะเบียนรถข่อยสองสองเก้าเด้
เพิ่นเอาเงินมาให้โซ่ นะครับท่านผู้ชม
มันตรงกันก็เลขแม่น้ำหนึ่ง
เอาโซ่ขึ้นมาให้
อืมอ่ะ
เบอร์เงินก็หกแปดสาม
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ที่เพิ่นเขียนให้ตรงกันกับเขียนให้แม่อยู่นี่
ค่ะ
นี่ตัวนี้ตรงกันเลยกับเขียนให้แม่ออกมานำกันเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เนาะนี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
สี่สี่หนึ่ง แต่ว่าเพิ่นนั่นมีวงกลมข้างใต้ให้อีกเนาะ
อืม
ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สองสี่ แล้วก็เก้าเจ็ด
เอาสี่สี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เพิ่นเพิ่นเพิ่นยกมือขึ้นเพิ่นยกมือขึ้นอย่างไรเอาเบิ่งให้ท่านผู้ชมมึงเด้อแค่ใดท่านผู้ชมเบิ่ง
ค่ะ เพิ่นก็ยกมือขึ้นจั่งซี้นี่
ยกมือขึ้นจังซี่
สี่ ไปมาสี่วัด แต่ว่าจะมีอยู่วัดเดียวที่ถูก
อืมเพิ่นยกขึ้นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมยกมือเพราะฉะนั้นก็เป็นสี่หนึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าบ่สี่หนึ่งก็เป็นหนึ่งสี่สองเนาะ
แม่นค่ะ แม่น หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่ สองสี่ซื้อไว้แล้วสี่หนึ่งซื้อไว้หลายแล้ว
สองสี่มดซื้อไว้แล้ว
อืม
แต่ว่าสี่หนึ่งมดบ่ได้ซื้อ
นี่ล่ะท่านผู้ชม บิลแรกที่เจ๊แดงซื้อมีหยังมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่สองสี่สี่สอง กับเก้าสี่สี่เก้า
ค่ะ
เก้าหนึ่งบ่ทันซื้อเด้อ อ่ะอ่ะอ่ะถือ
กันตอนหนึ่งมันก็บ่ทันซื้อ
ถือถือ
แต่ว่ามันตรงใจกับเลขมักอยู่
เอา
ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะมันก็ซื้อหนึ่งเจ็ดศูนย์ไว้แม่นค่ะ
บ่ เจ็ดหนึ่งก็ซื้อ เจ็ดหนึ่งก็ซื้ออยู่
อั่นเลข เลขหลวงพี่ อั่น ที่เพิ่นไปบวชนั่นล่ะแอดมินที่
เอาเอา เอาเฝ้าซื้อ
ที่เพิ่นไปบวชน่ะ
บ่
เพิ่นโทรมาบอกว่า อั่น ซื้อเลขให้แหน่เด้อว่าซั้น เลขเพิ่น
มาเบิ่งอีกก่อนเดี๋ยวพอล่าเพิ่นไปเด้
หนึ่งเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดศูนย์เอาท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง
เป็นไงเกาะ ไหนเบิ่งดูตัวเลขค่ะ
ในการเสี่ยงซื้อ
ไม่ได้ตัวเลข
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
นี่ล่ะที่เพิ่นให้บินคล้ายๆกันกับแม่เพิ่นได้มานะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็หาศูนย์สี่ศูนย์
เจ๊แดงไป
ฮะ
วัดปูปวดท้องน้ำข่อยบ่
อย่าปวดท้องห้องไหน
ปูบวชห้องวัดเราหลวงนะ
เพิ่นให้เลขบ่
โอ้โหเพิ่นให้ตัวเดียวเลยล่ะ
ไปกับไปตัว
ให้ตัวเดียวเลย
เดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวขอ
ไปสั่น ไป
เอาผู้ชม
เดี๋ยวฉันสิรด
น้ำกันเนาะ
แคปหน้าจอสำหรับเลขปู่ปริศนา
น้ำมนต์กันแต่ละสิไปรดพุ่น
รถน้ำมนต์จะเจ้าออกมาพี่เด้อ
แล้วเราคลิปยัง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวสกาว
เพราะฉัน
โอเค
กาแฟป้าก็
สิไปเบิ่งไง
เอา
จะขอตัวลาไปก่อนเจอ
พระบรมมันนะ
อืม
กันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
เนาะค่ะนั่นรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ถูกหวย